สวัสดีค่ะทุกคน Nuchy Yoga ค่ะ ค่ะทุกคนเรามาเริ่มจากการยืนตรงกลางเสื่อนะคะ ขอเท้าชิดติดกันนะคะ จากนั้นมือจับเอวค่ะ หายใจเข้าให้ลึกค่ะ หายใจออกกดคางลงให้ใกล้กับไหปลาร้าที่สุดโดยยืดหลังให้ตรง หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆค่ะ หายใจเข้าเงยหน้าขึ้นกลับมา หายใจออกหันหน้าไปด้านขวาค่ะ ค้างท่วงท่าไว้ หายใจเข้าหันหน้ากลับมาด้านหน้าค่ะ หายใจออกบิดไปทางด้านซ้ายแล้วค้างท่วงท่าไว้ จากนั้นหันหน้ากลับมาที่ด้านหน้า หายใจเข้าเปิดแขนทั้งสองข้างจากด้านข้าง ยืดขึ้นไปมือประกบกันค่ะ ยืดหลัง ยืดแขนให้ตึงให้ตรง ค้างที่ตรงนี้ก่อนค่ะ จากนั้นค่อยๆลดแขนลงผ่อนคลายค่ะทุกคน หายใจเข้าเปิดแขนจากด้านหน้ายืดขึ้นตรง หายใจออกเปิดแขนวางลงด้านข้าง อีก2รอบค่ะ เข้า และออก หายใจเข้าลึกยกแขนจากด้านหน้ายืดขึ้นไป หายใจออกเปิดแขนลง จากนั้นหายใจเข้ายืดแขนตรงขึ้นไปค่ะ หายใจออกก้มพับตัวลงไปด้านหน้า แขนและขาขอตรงนะคะ ค้างที่ตรงนี้ก่อนค่ะ หายใจเข้ายกแขนยืดจากด้านหน้าค่ะ ขึ้นมาตรงๆ หายใจออกเปิดแขนลงวางด้านข้าง จากนั้นเราจะหันข้างให้กันนะคะ เท้าชิดติดกันยืดหลังตรง หายใจเข้ายกแขนขวายืดขึ้นค่ะ หายใจออกโยกมาทางด้านซ้าย ค้างท่วงท่าไว้ก่อนค่ะ ทีนี้ค่อยๆลดแขนลงค่ะ หายใจเข้ายกแขนอีกข้างหนึ่งยืดขึ้นไป หายใจออกโยกตัวโยกแขนไปด้านขวา ค้างท่วงท่าไว้ค่ะ โอเคค่ะทุกคนลดแขนลงผ่อนคลาย หายใจเข้านะคะ มือประสานกันหงายฝ่ามือไปด้านหน้า หายใจออกยกยืดแขนตรงขึ้นไป ทีนี้หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกเอนหลังเล็กน้อย ค้างท่วงท่าไว้ค่ะ ท่านี้ไม่จำเป็นต้องยืดไหล่และแขนไปด้านหลังให้เยอะนะคะ เป็นช่วงเช้ายืดให้พอดีก็พอค่ะ จากนั้นลดแขนลงวางด้านข้างผ่อนคลาย ต่อไปหายใจเข้านะคะ เปิดแขนยกขึ้นจากด้านข้างค่ะ ยืดขึ้นไปตรงๆ หายใจออกก้มพับตัวลงด้านหน้า มือวางพื้นนะคะ ขอขาตรง แขนตรง หลังตรง ใครที่มือวางพื้นไม่ได้นะคะ ก็ใช้บล็อกช่วยนะคะ หรืออุปกรณ์ใดก็ได้ที่เพื่อนๆสะดวก จากนั้นมือจับเข่าค่ะ หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกยืดแขนยืดหลังให้ตรง ค้างท่วงท่าไว้ค่ะ หายใจเข้ายืดตัวตรงกลับขึ้นมา หายใจออกผ่อนคลาย จากนั้นหายใจเข้าเปิดแขนทั้งสองข้างยืดขึ้นไปค่ะ หายใจออกก้มพับตัวลงไปด้านหน้า ขอขาตรงแขนตรง หายใจเข้างอเข่าขวาค่ะ หายใจออก งอเข่าซ้าย หายใจเข้าเข่าขวาค่ะ หายใจออกงอเข่าซ้าย หายใจเข้าขาตรงกลับไป หายใจออกยืดหลังยืดแขนให้ตึงให้ตรง หายใจเข้ามือจับเข่าค่ะ หายใจออกยืดหลังยืดแขนตรง มองตรงไปด้านหน้า ค้างท่วงท่าไว้ หายใจเข้ายืดตัวตรงกลับขึ้นมา หายใจออกผ่อนคลาย หันหน้ากลับมาหากันค่ะ ขอกางขานะคะ รอบนี้ จัดท่วงท่าเสร็จแล้วหายใจเข้าเปิดแขนจากด้านข้างค่ะ มือประกบกัน หายใจออกลดมือลงพนมมาตรงที่หน้าอก หายใจเข้าลึก หายใจออก อีกรอบค่ะ หายใจเข้า และหายใจออก ลดมือลง จากนั้นยกแขนซ้ายยืดขึ้นตรงค่ะ หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกโยกไปด้านขวา ค้างท่วงท่าไว้ค่ะ จากนั้นลดแขนลงผ่อนคลายค่ะ ยกแขนขวายืดขึ้นมาหายใจเข้าลึก หายใจออกโยกมาทางด้านซ้าย ค้างท่วงท่าไว้ค่ะ หายใจเข้ายืดตัวกลับขึ้นมา หายใจออกลดแขนลง หายใจเข้ากางแขนค่ะ หายใจออกบิดตัวไปด้านขวา ค้างท่วงท่าไว้ค่ะ หายใจเข้าหันกลับมาที่ด้านหน้าค่ะ หายใจออกบิดไปด้านซ้าย ค้างไว้ค่ะ หายใจเข้าบิดกลับมาที่ด้านหน้า หายใจออกเปิดหงายฝ่ามือขึ้น หายใจเข้ายกแขนยืดขึ้นมือประกบกัน หายใจออกค้างท่วงท่าไว้ค่ะ จากนั้นเอามือประสานกันค่ะทุกคน หงายฝ่ามือขึ้นไป ยืดแขนให้ตรง หายใจเข้าลึก หายใจออกโยกไปด้านขวา หายใจเข้าโยกกลับมาค่ะ หายใจออกโยกไปด้านซ้าย หายใจเข้า โยกขวา หายใจออก หายใจเข้ายืดกลับมา หายใจออกโยกไปซ้าย หายใจเข้า หายใจออก อีกรอบค่ะ หายใจเข้าลึกและหายใจออก หายใจเข้ายืดตัวตรงกลับขึ้นมา หายใจออกลดแขนลงผ่อนคลาย จากนั้นนะคะ ก้มพับตัวลงไปด้านหน้า มือวางพื้น แขนตรง ขาตรงหลังตรงค่ะ ค้างที่ตรงนี้ก่อนนะคะ จากนั้นหายใจเข้าให้ลึก หายใจออกลดข้อศอกลงไปค่ะ ยังคงขาตรงนะคะ เพื่อนๆ ค้างไว้ค่ะ หายใจเข้ายืดแขนตรงกลับมา หายใจออกยกแขนขวาเปิดไปด้านข้าง ยืดขึ้นไปตรงๆ ค้างไว้ค่ะ หายใจเข้าลดมือวาง หายใจออก เปิดแขนซ้ายยืดขึ้นตรงไปค่ะ โอเค จากนั้นลดมือวางลง ยืดตัวขึ้นกลับมาค่ะเพื่อนๆ เราจะบิดเท้าขวาตรงไปด้านข้างค่ะ หายใจเข้ากางแขนค่ะ หายใจออกค้างท่วงท่าไว้ที่ตรงนี้ก่อนครู่หนึ่งค่ะ หายใจเข้า มือจับขาค่ะ จะจับเข่าหรือจับข้อเท้าก็ได้ หายใจออกยืดแขนซ้ายให้ตึงให้ตรง ค้างไว้ค่ะ หายใจเข้ากางแขนกลับขึ้นมา หายใจออกลดมือซ้ายลง หงายฝ่ามือขวา หายใจเข้าลึกยืดตรงขึ้นไป หายใจออกค้างท่วงท่าไว้ค่ะ หายใจเข้ากางแขนกลับมาที่ท่าเริ่มต้น หายใจออกลดแขนลงผ่อนคลาย เก็บเท้าขวากลับมาค่ะ บิดเท้าซ้ายไปด้านข้าง หายใจเข้าลึกกางแขน หายใจออกค้างท่วงท่าไว้ที่ตรงนี้ก่อนค่ะ หายใจเข้าค่อยๆลดมือลงเอาไปจับข้อเท้า หายใจออกยืดแขนขวาให้ตึงให้ตรง เหมือนเดิมค่ะ แขนขาหลังยืดให้ตรงค่ะ หายใจเข้ายืดตัวขึ้นกางแขนกลับมา หายใจออกลดแขนขวาลง หงายฝ่ามือซ้าย หายใจเข้ายืดแขนซ้ายตรงขึ้นไป หายใจออกค้างท่วงท่าไว้ค่ะ หายใจเข้ากางแขนกลับมา หายใจออกลดแขนลงผ่อนคลาย เก็บเท้ากลับค่ะ ทีนี้บิดเท้าขวาไปด้านข้างเหมือนเดิมนะคะ บิดลำตัวไปด้านข้างด้วยให้ตรงๆ หายใจเข้าเปิดแขนยืดตรงขึ้นมา หายใจออกเอนหลังเล็กน้อยพร้อมกับลดแขนลงอีก2รอบค่ะ เข้ายกแขนยืดขึ้นไป ออกลดแขนลง หายใจเข้ายกแขนจากด้านหน้ายืดพร้อมกับเอนหลัง หายใจออกลดแขนลงผ่อนคลาย หายใจเข้าเปิดแขนยืดขึ้นตรงค่ะ หายใจออกก้มพับตัวลงไปด้านหน้า มือวางพื้นนะคะ หลังตรงขาตรงเหมือนเดิมค่ะ ทีนี้หายใจเข้าให้ลึกค่ะ หายใจออกค่อยๆลดข้อศอกลงไป ขอขาตรงนะคะ ไม่งอเข่าขึ้นมานะ หายใจเข้าค่อยๆยืดตัวตรงกลับขึ้นมาช้าๆ หายใจออกผ่อนคลาย บิดเท้ากลับมาที่ด้านหน้าค่ะ ไปต่อที่เท้าซ้ายนะคะ บิดลำตัวตรงไปด้านซ้าย หายใจเข้ายกแขนขึ้นจากด้านหน้า หายใจออกเปิดแขนลงด้านข้าง หายใจเข้ายืดขึ้นไปค่ะ เอนหลังเล็กน้อย หายใจออกลดแขนลง รอบสุดท้ายหายใจเข้าลึก และหายใจออก หายใจเข้ายกแขนจากด้านข้างยืดขึ้นตรงค่ะ หายใจออกก้มพับตัวลงไปที่ด้านหน้า มือแตะพื้นขาตรงหลังตรง จากนั้นหายใจเข้าให้ลึก หายใจออกลดข้อศอกลง ค้างท่วงท่าไว้ค่ะ หายใจเข้ายืดตัวกลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกผ่อนคลาย ทีนี้เก็บเท้าเข้ามาชิดติดกันค่ะ หันหน้ามาหากันเหมือนเดิม หายใจเข้ายกแขนจากด้านข้างยืดขึ้นไป หายใจออกก้มพับตัวลงไปด้านหน้า ขอขาตรงแขนตรงและหลังตรงเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นหายใจเข้าเปิดแขนจากด้านข้างค่ะ ยืดขึ้นกลับมาค่ะ มือประกบกัน หายใจออกลดแขนลงผ่อนคลาย จากนั้นให้เพื่อนๆหันข้างค่ะ ขอกางขาเท่ากับช่วงสะโพกหรือหัวไหล่ หายใจเข้ายกแขนเปิดขึ้นจากด้านข้างค่ะ ยืดขึ้นตรงๆ หายใจออกก้มพับตัวลงไปด้านหน้า มือวางพื้นแขนขาหลังตรงเหมือนเดิมค่ะ หายใจเข้ายกแขนจากด้านหน้ายืดขึ้นตรงค่ะ หายใจออกเปิดแขนลงวางด้านข้างผ่อนคลาย ต่อจากนั้นนะคะ มือจับเอวด้านหลังค่ะ เปิดหัวไหล่หมุนไปด้านหลัง หายใจเข้าให้ลึก หายใจออก เอนหลังเล็กน้อย ดันสะโพกไปด้านหน้ามองตรงไปด้านบน หายใจเข้ายืดตัวตรงกลับขึ้นมา หายใจออกลดแขนลงผ่อนคลาย ก้าวเท้าขวาไปวางด้านหน้าค่ะ ถอยเท้าซ้ายไปด้านหลัง ยกส้นเท้าขึ้นนะคะ กดสะโพกลงค่ะ balance ตัวหน่อยนะคะทุกคน หายใจเข้ายกแขนจากด้านหน้า ยืดขึ้นตรงค่ะ หายใจออกเอนหลังเล็กน้อย ค้างไว้ค่ะ ท่านี้เพื่อนๆจะทำตรงข้ามกับนุชก่อนนะคะ จากนั้นลดแขนลงผ่อนคลายค่ะทุกคน บิดสะโพกมาด้านหน้า ลดส้นเท้าลงค่ะ หายใจเข้ากางแขน หายใจออกค้างท่วงท่าไว้ที่ตรงนี้ก่อนค่ะ จากนั้นหายใจเข้าลดข้อศอกวางลงที่เข่าค่ะ หายใจออกยกแขนซ้ายตรงไปด้านขวา หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ หายใจเข้ากางแขนกลับขึ้นมาเหมือนเดิม หายใจออกลดมือลงผ่อนคลาย ปิดเท้ากลับค่ะ ทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกัน ทำมุม 90 องศานะคะ ถอยเท้าขวาของเพื่อนๆไปด้านหลังยกส้นเท้าขึ้น หายใจเข้ายกแขนจากด้านหน้า ยืดขึ้นไป หายใจออกเอนหลังเล็กน้อย ค้างท่วงท่าไว้ค่ะ หายใจเข้ายืดตัวกลับขึ้นมา หายใจออกลดมือลงผ่อนคลาย ทีนี้ลดส้นเท้าลงบิดสะโพกมาด้านหน้าค่ะ หายใจเข้ากางแขน หายใจออกค้างท่วงท่าไว้ หายใจเข้าลดข้อศอกวางเข่าค่ะ หายใจออกโยกแขนขวาตรงไปซ้ายค่ะ หายใจเข้ากางแขนกลับขึ้นมา หายใจออกลดมือลงผ่อนคลาย เก็บขากลับค่ะ เท้าชิดติดกันยืดตัวตรง หายใจเข้ายกแขนจากด้านข้าง ยืดขึ้นไป มือประกบกัน หายใจออกลดมือลงพนมมาตรงที่หน้าอก หายใจเข้าลึก หายใจออกอีกรอบค่ะ หายใจเข้า และหายใจออกลดมือลง จากนั้นค่อยๆก้มพับตัวลงไปช้าๆนะคะ มือวางพื้น ยืดขาตรงหลังตรงค่ะ ทีนี้ค้างท่วงท่าไว้นะคะ หายใจเข้าให้ลึก หายใจออก ลดข้อศอกลงไปค่ะทุกคน โดยที่ยืดขา ยืดหลังให้ตรงเหมือนเดิม จากนั้นหายใจเข้ายกแขนจากด้านข้างขึ้นไปค่ะ มือประกบกันด้านบน หายใจออกลดมือลงวางด้านหน้า หายใจเข้าเปิดแขนยืดตรงมือประกบกัน หายใจออกก้มพับตัวลงไป หายใจเข้ายกแขนจากด้านข้างมือประกบกัน หายใจออกลดมือลงผ่อนคลาย โปรแกรมวันนี้จบแล้วขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาฝึกด้วยกัน ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่สุขสงบค่ะ นามัสเตค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ